แม่ เอามาแล้วสวัสดีมิตรรักแฟนคลับครับพบกับผมเหมือนเดิมช่างใหม่ชัยนาท โอ้โห ยุ่งเป็นหมอยเลยวะเนี่ยโอ้โห นี่ครับร้านยังไม่ได้ปิดเลยเดี๋ยวเราให้เด็กปิดร้านนี้ผมต้องไปธุระต่อ จัดส่ง3 คันครับวันนี้มีคันไหนบ้างดู ปิดการถามนะ ปิดการถามบอกเลยว่าปิดการถาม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 แล้วก็ถามนะไม่ซื้อนะ ไม่ว่ากันแต่ก็ไปรอชุดใหม่ชุดนี้ผมจะส่งเรียบร้อยแล้วช้าหมดอดบอกแล้วก็คันแรกเวฟอาร์ ที่รีวิวไป ตามนี้เลย นี่เป็นไง แล้วก็ส้มสมหวัง แล้วเขียวเหนียวซับจัดไป3 หน่วย เบาๆเลิกงานต้องส่งรถต่อกลางวันทำงานรถลูกค้าในร้านนะเย็นทำงานรถทำงานตัวเองโอเคครับผมก็เหมือนเดิมท่านใดสนใจรถมือสองไว้ใช้งานก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับไม่ว่าจะเป็นงานจัดสภาพอะไรก็ ทักมาสอบถามได้แต่ช่วงนี้จะช้าหน่อยนะครับเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจ ทุกช่องทางช่างใหม่เจริญยนต์ชัยนาทแอปฟ้าแอปแดงแอปดำโอเคครับผมสวัสดีครับ